เดี๋ยวผมจะทวน 6 เงื่อนไขก่อน การรับอิสลามเนี่ยจะมี 6 เงื่อนไข ซึ่งถ้าเกิดยอมรับ 6 เงื่อนไขนี้ได้เนี่ยก็รับอิสลามได้เลย ข้อที่1นะครับ ยอมรับได้ไหมว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือพระเจ้าองค์เดียว ผู้เป็นพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหมด ผู้ที่บริหารจัดการจักรวาล แล้วก็ให้เป็นให้ตายเพียงผู้เดียว ยอมรับไหมครับ
ยอมรับค่ะพี่
โอเคครับ ข้อที่ 2 ก็คือต้องยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์ในการเคารพสักการะอิบาดะห์อ้อนวอนขอพรต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้น และปฏิเสธการกราบไหว้ต่อสิ่งอื่น นอกเหนือจากอัลลอฮ์ทั้งหมดยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
โอเคครับ ข้อ 3 ก็คือต้องยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายที่อัลลอฮ์เนี่ยส่งมาสอนศาสนาแก่มนุษย์ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับค่ะ
โอเคครับ ข้อที่ 4 ก็คือต้องยอมรับว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ทุกตัวอักษร และก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับค่ะ
โอเค อันนี้ข้อที่ 5 ก็จะสำคัญสำหรับมุสลิมใหม่ก็คือต้องยอมรับในบทบัญญัติอิสลามทุกข้อ แม้ว่าเราจะทำไม่ได้ทุกข้อ แต่เราต้องยอมรับว่าหลักการอิสลามเนี่ยก็คือเป็นหลักการที่ดีที่สุด เช่น การที่เรายังเป็นผู้หญิงแล้วเรายังคุมศีรษะไม่ได้เนี่ยให้ยอมรับไปก่อนว่าการคุมหัวเนี่ยคุมฮิญาบเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ให้ยอมรับไปก่อนว่ามันเป็นความผิด แล้วก็ต้องไม่ปฏิเสธหลักการไม่เยาะเย้ยหลักการยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
โอเคครับ ข้อที่ 6 ก็คือต้องยอมรับว่าอิสลามเนี่ยเป็นแนวทางรอดทางเดียว ที่จะทำให้รอดได้ในโลกหน้าหลังจากตายไปเนี่ยและไม่มีแนวทางอื่นที่เป็นทางรอดยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะสอนรับอิสลามเป็นภาษาอาหรับ แล้วก็กล่าวตามผมแล้วก็ต่อด้วยภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะ
วะ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูล
รอซูล
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
และไม่มีสิ่งอื่นใด
และไม่มีสิ่งอื่นใด
ที่คู่ควร
ที่คู่ควร
แก่การ
แก่การ
ถูกเคารพสักการะ
ถูกเคารพสักการะ
ถูกอ้อนวอนขอพร
ถูกอ้อนวอนขอพร
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
เพียงผู้เดียว
เพียงผู้เดียว
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
นบีมุฮัมมัด
นบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ของอัลลอฮ์
ของอัลเลาะห์
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้คุณฝนเป็นมุสลิมเรียบร้อยแล้วครับผม ดีใจด้วยครับผม
ค่ะ
อยาก
ค่ะ
มีอะไรบอกแก่พี่น้องที่สนใจอิสลามไหมตอนนี้ผมอัดคลิปไว้ด้วยครับ
ก็รับแล้วก็ดีใจรู้สึกโล่งค่ะพี่ได้เป็นบ่าวของอัลเลาะห์แบบเต็มตัวสักทีก็คือ ทุกอย่างก็คือแบบพอเราเจอกับตัวเมื่อก่อนศาสนาอิสลามสำหรับหนูก็คือแบบก็แค่แบบศาสนาที่ไม่กินหมูแต่พอเราได้ใกล้ชิดกับพระองค์ได้เข้าถึงศาสนาจริงๆเราก็รู้เนาะว่าพระองค์มีอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคนลองได้
อืม
ศึกษาจริงๆอะค่ะแล้วจะได้รับรู้ว่าพระเจ้ามีจริงๆเหมือนที่เรารับรู้
อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ลองเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้มั่นใจในอิสลามให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็เริ่มแรกก็คือเราก็แค่อยากจะรู้เนาะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงๆหรอมีอยู่จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าพูดกับใครไปก็ไม่มีใครเชื่ออะไรเลยแล้วแบบ ก็เลยครั้งหนึ่งก็เคยแบบอยากลองท้าพิสูจน์แล้วก็ลองพิสูจน์ดูว่าเอ๊ะถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงๆไหนลองพิสูจน์ดูซิว่า มันเป็นยังไงถ้ามีตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบกินหมูเนาะกินหมูวันนั้นกินหมูแล้วพอนึกถึงพระเจ้าว่าให้พิสูจน์ตัวตนหน่อยว่าถ้ามีก็ทำอะไรสักอย่างให้เราเห็นสิว่าพระเจ้ามีจริง
อืม
แล้วอ๋อพอกินหมูเข้าไปก็พอกลับบ้านมาประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณ2 ชั่วโมงได้ค่ะรู้สึกแบบปวดท้องปวดท้องมากๆมากๆจนแบบปวดมันตายปวดมันจะตายทั้งเป็นปวดแบบไม่เคยปวดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วพอปวดปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ถึงพระเจ้ามีจริงๆหรอแบบโอ๊ยทำไมเราคิดแบบนั้นทำไมเรากลับบ้านถึงมาปวดอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันบังเอิญขนาดนี้เลยเหรอเพราะเราก็ไม่เคยปวดแบบนี้มาเลยนะเรากินหมูมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่แต่ว่าวันนั้นตอนที่กินคือไปนึกถึงใช่ไหมอยากให้พระเจ้าแสดงอำนาจให้เห็นหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่ คือมันแบบเหลือเชื่อจนขนลุกไปหมดเลยแล้วก็แบบคิดว่าตอนนั้นก็ปวดนานแล้วก็บอกขอพระเจ้าว่าหนูเชื่อเริ่มเชื่อแล้วตอนนั้นเริ่มเชื่อแล้ว เออขอให้พระเจ้าแบบเปิดทางขอให้หนูหายอะไรเงี้ยหนูจะเริ่มศึกษาอิสลามให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผ่านแบบเลยเลยมาจนกระทั่งวันนี้มีเหตุการณ์อีกแบบลังเลใจมาตลอดว่าจะรับอิสลามวันไหนดีเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะรับอิสลามจนแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มศึกษาอิสลามก็คือแบบไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ขอพรจากสิ่งไหนอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเพราะเมื่อก่อนก็คือติดสวดมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่พอแบบเริ่มเชื่อในพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ไปงานศพแบบเริ่มห่างๆแบบพิธีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดในใจแบบในความลังเลว่าเราควรจะรับอิสลามในวันเกิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดลังเลมา3-4 วัน4-5 วันจนถึงวันเนี้ยวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ แล้วก็
อืม
พอถึงวันนี้มันก็เหมือนมีอะไรดลใจเรานะว่าเราคิดมา3-4 วันแล้วว่าเราจะรับในวันเกิดของเราอะรับอิสลามอะไรอย่างเงี้ยจนวันเนี้ยคือแบบอยู่ๆก็มีอาการตาแดงไงคืออยากเล่าให้ฟังว่ามันเป็นตาแดงที่แบบอยู่ๆก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโทรหาคลินิกไหนก็ไม่เจอเลยอะแบบคลินิกโทรไปก็ไม่มีใครรับหนูเลยโทรไปสิบสิบสายอะไรอย่างเงี้ยโทรไปบางคลินิกก็บอกว่าปิดคลินิกก็บอกว่าเปิด16
อืม
17 21อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรับเลยแล้วหนูก็เลยแบบ เพราะเราคิดในใจหรือเปล่าว่า อยากรับอิสลามวันนี้เออมันคงถึงเวลาแล้วแต่เราขอดูอาจากพระองค์อีกครั้งซิว่าถ้าเกิดวันนี้คลินิกเปิด คลินิกหมอตานะหมอเฉพาะทางนะแบบหมออื่นไม่เอาอ่ะหมอขอเป็นหมอตาเท่านั้นเลยอย่างเงี้ยถ้าหมอตาเปิดอ่ะหนูจะรับอิสลามแบบแรกก็เชื่อในพระองค์แบบสุดหัวใจแบบเต็มร้อยแล้วอ่ะ
อืม เพราะตอนแรกเราคิดว่าไม่น่าจะเปิดวันสงกรานต์
เออแล้ววันนี้พอ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าติดสงกรานต์คิดว่าไม่มีคลินิกไหนไม่มีคลินิกไหนเปิดอยู่แล้วช่วงสงกรานต์เพราะติดต่อไปหลายที่คือไม่เปิดไม่เปิดเลย
อืม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็คือแบบพอไปถึงคลินิกก็มีคลินิกหมอตาอยู่หมอหนึ่งอ่ะเปิดอยู่แล้วดีใจมากแล้วก็แบบเราก็ดีใจให้เราก็แบบพร้อมแล้วแหละเราก็พร้อมแล้วที่จะแบบรับอิสลามแบบเต็มตัวค่ะพี่
อืม ทำดีนะเพราะว่าคุณฝนนะผมก็ลุ้นมาสักพักเหมือนกันเพราะว่าศึกษามาประมาณกี่เดือนได้ครับ
ศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มปวดท้องเดือนมกราค่ะ
ต้นปีนี้ก็ตอนนี้ประมาณ4 เดือน
ใช่ค่ะปวดท้องประมาณต้นเดือนมกราประมาณนั้นนะคะ
สิ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมทึ่งมากคือผมลองให้ไปขอดูอาใช่ไหมตอนนั้นคือก่อนหน้านี้คุณฝนไม่กล้าไปขอเพราะว่านึกว่าขอเป็นภาษาไทยไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าอัลเลาะห์เนี่ยสร้างภาษามาทุกภาษาแล้วก็รู้ทุกความต้องการของมนุษย์มนุษย์เนี่ยพอแสดงการขอด้วยกับความนอบน้อมอัลเลาะห์ก็ช่วยเหลือ
หนูขอหลายครั้งแล้วก็แบบอัลเลาะห์ใจดีแล้วก็ให้หนูหลายครั้งมากนะที่แบบตั้งแต่ที่บอกขอภาษาไทยได้หนูขอให้การงานวันนั้นราบรื่นการงานก็ราบรื่นเงินก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
โอ้สุดยอดมาชาอัลเลาะห์มากๆวันนั้น
ทำดีนะ โอเคครับผม